เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย ปลือปลือตา นิดหน่อย พอให้แสง ลอดเข้าไปได้นิดนิด นิดนิด สำคัญนะลูกนะ ปลือปลือตา จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าของเราเนี่ย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว ถ้าเรา หลับตาให้เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ จะทำให้การเพ่งการจ้องหรือกดลูกในตา มองเข้าไปในกลางกายเนี่ยมันจะหายไป ตั้งเพื่อปลือตา แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้ผ่อนคลายจริงๆตั้งแต่กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณ ลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าเนี่ย ให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ต้องผ่อนคลาย ใจถึงจะเข้าถึงสมาธิได้ แล้วก็ ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษา เราเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ทำเหมือนว่า เรานั่งอยู่คนเดียวในโลก ไม่มีเครื่องผูกพันอะไรเลย ใจเก่งเกลี้ยง นึกว่าร่างกายของเรานี่มันใส บริสุทธิ์ เหมือนแก้วใสๆทั้งก้อนกายเนี่ย ที่ใสๆ กลวงกลวงโล่งโล่ง ว่างว่าง ปราศจากอวัยวะภายใน คล้ายลูกโป่งที่ เราเป่าลมเข้าไปเนี่ย กลวงกลวง แค่เป็นทางเดินของใจ จากฐานที่หนึ่งที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา ฐานที่สองที่เปล่าตาหัวตา ตรงตำแหน่งที่น้ำตาไหล ฐานที่สามอยู่ที่กลางกักศีรษะ ระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สี่ เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้าที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่หก อยู่ในกลางท้องของเรา ระดับเดียวกับสะดือ ฐานที่เจ็ดครับ ยก ถอยหลังสูงขึ้นมา ประมาณสองนิ้วมือ เจ็ดฐานนี้ เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทั้งสิ้น ทั้งมาเกิดเป็นมนุษย์ และไปเกิด เป็นอะไรต่ออะไรก็อย่างนี้แหละ มาเกิดไปเกิด ต้องผ่านฐานทั้งเจ็ดตรงนี้ แต่ฐานที่ตั้งของใจที่สำคัญที่สุด คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเรา แล้วก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน เส้นทางของพระอริยเจ้า เส้นทางที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว นับพระองค์ไม่ถ้วน ล้วน นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทั้งสิ้น ภายหลังจากที่ท่านปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะว่ามันไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต ใจท่านจะมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย หยุดนิ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินตามรอยท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็จะต้องทำอย่างนั้น ดังนั้นเมื่อ ท่านดับทุกข์ได้เราก็ดับทุกข์ได้ ท่านสอนให้ทำตามท่านอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นฐานที่เจ็ดนี่สำคัญนะจ๊ะ ถ้าสำหรับ สมาชิกใหม่ เราต้องสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด สูงกว่าจุดตัดขึ้นมานิดหนึ่ง จำง่ายๆว่าอยู่ใน กลางท้อง ระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไป ว่าใจของเราจะมา อยู่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป๊ะเลยไหม แต่เราต้องรู้จัก เพราะมันสำคัญ ว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอยู่ที่ตรงนี้ กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ใจของเรานี่ ที่คิดแวบไปในเรื่องราวอะไรต่างๆให้นำกลับ มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ นำกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ อย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย เพราะถ้าใจเราหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ได้ ตัวของเราจะโล่งโปร่งเบาสบาย อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต กายมันจะเบาใจจะเบา ความสุขมันจะเกิดขึ้น ความบริสุทธิ์จะบังเกิดขึ้น ความรู้แจ้งเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ก็จะบังเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ หลุดพ้นจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ฐานที่เจ็ดนี้ต้องจำนะลูกนะ แล้วก็นำใจมาหยุด นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพร้อมกับกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา ในใจ เบาๆ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจของเราจะได้ไม่เป็นนึกคิดเรื่องอื่น ให้กำหนด หรือนึกภาพ เครื่องหมายที่ใส สะอาด เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่ง ที่ใสใส หรือก้อนน้ำแข็งใสใส กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ที่เจรไนแล้วนะ อย่างเล็กก็กำหนดพอเรามองเห็นได้ ขนาดเท่ากับแก้วตาของเรา ถ้าเราไม่เคยสังเกตก็เอาที่เราชอบ ขนาดไหน ที่ นึกได้อย่างสบายสบาย โดยที่ร่างกายของเราไม่ตึงไม่เกร็ง และก็ผ่อนคลาย กำหนดเครื่องหมายเนี่ยไอ้ใสๆเป็นแลนด์มาร์ค ที่หยุดใจของเรา ว่าจะต้อง นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับภาพขององค์พระ กราบไหว้บูชาพุทธรูป เป็นประจำ นึกคิดได้ง่าย เราจะเอาองค์พระ แทนก็ได้นะจ๊ะ นึกถึงพระแก้วขาวใส บริสุทธิ์ประดุจทำด้วยเพชร ในอริยบทสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ ถนัดอย่างไหนให้เอาอย่างนั้น แต่ถ้านึกไม่ออก พอนึกแล้วอดที่จะ กดลูกติดตามองไปในกลางท้องไม่ได้ ก็ให้แค่ ทำความรู้สึกว่าใจอยู่ในบริเวณกลางท้อง อย่างนี้ก็ได้ จำง่ายๆสำหรับนักเรียนใหม่ เรา ถนัดในการนึกเป็นภาพ ดวงแก้วหรือองค์พระหรือก้อนน้ำแข็งแล้วก็นึกเอา ถ้าถนัดแบบไม่ต้องนึก เป็นภาพ แต่อยากวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้ แล้วแต่ ความชอบของเรานะจ๊ะ จริตอัธยาศัยที่ แตกต่างกันไป แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง เป็นเสียงภาวนาในใจ ที่ไม่ได้ใช้กำลังในการ ท่อง เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อกลั่นใจของเราให้มันใสๆให้บริสุทธิ์ ก็ให้ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง กี่ครั้งก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ เรา ภาวนาสัมมาอรหัง เราก็ต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงบริกรรมนิมิตนะจ๊ะ เป็นดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง หรือเกิดความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังอีกต่อไป อยากจะ หยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังอีก แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ได้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง นึกถึงดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ เบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ร่างกายของเรานะจ๊ะ กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ผ่อนคลาย ปลือตา หลับตาพิมพลิม แค่ขนตาชนกัน นึกได้แค่ไหน นึกภาพภายใน ได้แค่ไหน ก็เอาแค่นั้นไปก่อน เช่น ถ้านึกได้เลือนๆลางๆราวห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ พึงพอใจอย่างนั้นไปก่อน ต้องนึกง่ายๆ คล้ายๆเราก็นึกถึงภาพดอกบัว หรือดอกกุหลาบ หรือสิ่งที่เราคุ้นเคยเนี่ย ต้องนึกง่ายๆอย่างนั้น ทำอารมณ์ให้ได้อย่างนั้น ทำความรู้สึกให้ได้อย่างนั้นนะจ๊ะ ต้องง่าย ถ้ายากไม่ใช่ ต้องผ่อนคลายทั้งกายและใจ ถ้าตึง หรือเกร็งไม่ใช่ ไม่ถูกวิธีนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ใจเย็นเย็น ไม่ไปเค้นภาพ ภายใน ไม่เน้นภาพบริกรรมนิมิต เพื่อจะให้ได้ดังใจเรา ต้องใจเย็นเย็น ไม่ไปฮึดฮัด หงุดหงิด รำคาญใจที่ไม่ได้ดังใจเราเนี่ยอย่าไปเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ ต้องง่าย ต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสใส ใจเย็นเย็น สมาธิจึงจะเกิดขึ้นได้ ใจถึงจะหยุดนิ่งได้ ถ้ายากไม่ใช่ ถ้าเกร็งหรือตึงก็ไม่ใช่ ต้องผ่อนคลาย สบายแล้วก็ใจเย็นเย็น สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจจะอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างแผ่วเบา ละเอียดอ่อน เหมือนขนนกที่ลอยในอากาศ แล้วก็ตกลงสัมผัส บนแผ่นผิวน้ำ อย่างนุ่มนวลละมุนละไม ต้องเบาๆคล้ายๆอย่างนั้นนะจ๊ะ ใจจึงจะหยุดนิ่งได้ ถ้าเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจให้หยุดนิ่งให้ได้ เช้านี้อากาศกำลังสดใส แจ่มใส เย็นสบาย ไอ้ลูกทุกคนประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ก็ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ